สวัสดีจ้าพี่น้อง ส้มวิวเนี่ยมาแรง ว่ามันฝนสิตกบ่ตกพี่น้องมีแต่ลม ตะเว้นก็สิตกดินแล้ว ยายเพ็ญก็เลยลงมาเลาะเบิง หัวเบิงสวน ว่ามันเป็นยังไงแล้วพี่น้อง บักทั่วข่อยมึงดูปลูกเป็นบักทั่วด่างเบิด หมากก็บ่หลายแล้วพี่น้อง บักทั่วภูมิอยู่ใส่ละหมากมันงามก็งามแท้พี่น้อง จักหมากอยู่ใส่อ่าเอ้ย โอ้ย บักพริกยายเพ็ญกา ต้นเถาแล้วเป็นหมากก็บ่หลายพี่น้องแดงห่างๆ จักหน้อยฝนตกมาตกกะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็สิได้รื้อออกแล้วพี่น้อง เออโอ้ยขี้ ขี้โพแม่เอาลงแน่ พี่น้อง ผู้ปียายเพ็ญบ่เห็นขวย อัน ทางย่อเขาเจ้าก็เอิ้นขวยจิโลแต่ว่าทางอุดรเอิ้นขวยจิโปมพี่น้อง ยายเพ็ญเห็นหลายขวยอยู่ นี่พี่น้อง นี่ เสร็จละ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องว้ายเสียดยายเพ็ญละบาทที่นี่ นี่พี่น้อง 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 นี่พี่น้องโอ้ยยายเพ็ญเห็นหลายแล้ว มันยังมีปลาหญ้าพี่น้อง พี่ โอ้ เห็นหลายเห็นหลายขวยแล้วพี่น้อง ย่างลงมา นี่ละสวนยายเพ็ญกะ ผักมีสีใบก็อยากไหว้เบิดแล้วล่ะพี่น้อง บาดที่นี่ยายเพ็ญบ่มีแนวขายเด้อพี่น้อง บ่มีแนวขาย ขาดรายได้แล้วพี่น้อง นี่พี่น้องนี่นี่นี่ อันนี้ก็แมน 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 นี่พี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ ป้าบักเขือเขือยายเพ็ญก็ไหว้แล้วพี่น้อง ยายเพ็ญแห่งท่านเอามาเก็บหลักมัน หลักอันนี้ยายเพ็ญก็ต้องได้เอามีด แต่ยัดคือว่าเสือกมันผุมันพังจ้ะ ก็คือว่าละมันถืกแดดถืกหยัง ก็ฟันออกสิละพี่น้อง ฟันออกสิละโอ๊ย ก็ได้มาถอนเอาหลักละ เฮ็ดยามมื้อเช้า เอา มันจังเหมือน บ่ทันได้แดดปานใด พี่น้อง บ่ทันได้แดด มันยังไม่ทันแดดต้องเฮ็ดตอนเช้า ส่วนมากสิเป็นตายัด ให้เล่าลงมาเฮ็ดพี่น้อง ยายเพ็ญเอาหลาน ตัดออกแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย รักอันใดมันดีก็เอาไว้ท่า ปีหน้ารักอันใดมันบ่ดีก็ เฮ็ดฟืนแล้วพี่น้อง มันหนาวมากกับฟีงหนาวแล้วนี่ ว่าจะเฮ็ดฟืน ห่วย แล้วพี่น้อง ตัดไว้ให้ตายักมาถอน มันก็เสือกฟางปีนี้แหละพี่น้อง ยังเอาไว้บ่ได้ บักพริกกะย่างห่างๆพี่น้อง สิเบิดหน่วยละ แต่มันก็เป็นอยู่ได้ล่ะ อืมว่ามันห่างว่าสั่นพี่น้อง ได้หมากดิบมันก็ หมากดิบมันก็หน่วยเขียวๆนี่พี่น้องหลายเด้ มันแบบว่า คือว่าเนอนเป็นสุดพี่น้อง เลยบ่ทันน่ะอัน โอ้ย หมากแดงมันเบิดหมากเขียวมันย่างอยู่ตัวนี้พี่น้องมันเป็นใหม่ ใส่ตะยัดลงมาเก็บเล่มออกไปตากแห้งไว้ถ้ากินอยู่ หน่วยเขียวมันยังหลาย มันยังบ่มันยังพี่น้องเพราะว่าหยัง น้ำเอาน้ำหดตลอด เด้บักถั่วพุ่มคือบ่ดก งามอยู่แห่งบ่ดก งามแต่ไม่ดก แล้วพี่น้องบักพริกยายเพ็ญบักเขือยายเพ็ญก็หมากบ่ค่อยอยากมีหรอก แต่ว่าฝนตกมาเที่ยวนี้อาจสิบ่แน่นอาจจะเป็นดอกพี่น้อง ต้นป่าบักเขือป่าทั้งไตก็ ว่ายหรอกพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เก็บกินอยู่ดอก ยายเพ็ญบ่มีแนวขายแล้วบัดนี้ มึงปลาหญ้าเนี่ยอู้พับทีบ มองนี่บักทั่วออกแล้วบักหญ้าพอเพียงเอวนี่พี่น้อง บักฮู้บักทั่วกับพ่อได้ตำกินอยู่พี่น้องเอ้ย มันแหะมันอันนั้นมันแดด มันแดดมันนี่หลายมันก็เลยปลูกอหย่างเลยบ่ได้ยายเพ็ญก็เลยบ่ค่อยมีผักขายพี่น้อง มาแข่งตัวนี้ก็บ่เป็นหมากจักเทื่อนี่สิได้ตัดทิ้งอยู่นี่ กล้วยอ้อยซอยปีพี่น้อง เป็น หมากละต้นหนึ่งซุ้มนี่ท่านน่ะเป็นพี่น้อง ปลูกไว้ถ้าใส่ตองใส่หยังมันสิหาพันธุ์กล้วยมาอีก พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญเนี่ยด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้แน่จ้าส่องน้อยๆ